เอาแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเนาะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวของในคลิปเรียว ไอ จี กันเนาะอ่ะขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้มาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะก่อนอื่นเลยเราได้กดเข้ามาที่ Google กันเนาะเราก็ให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามเราไปเนาะว่า เอช บี เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม แบบนี้เนาะ อ่ะแล้วพอเราได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แบบนี้เราจะได้มาในเว็บไซต์ในเว็บไซต์ที่หน้าต่างเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะก็ได้มีได้กดลงชื่อใช้งานกับสมาชิกกันเนาะสำหรับใครนะที่ไม่มีสมาชิกก็ได้กดสมัครสมาชิกก็ได้เนาะ อ่าแล้วก็พอได้เราได้กดสมัครสมาชิกกันมาแล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีให้เราได้กรอกข้อมูลของเราไปแบบนี้เนาะแล้วก็มาที่ที่ตรงข้างล่างนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันแล้วกดสมัครไปไปได้ง่ายๆและประกาศสมัครกันได้แบบวิธีเรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าสำหรับใครนะที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วและอยากที่จะลงชื่อใช้งานก็มากดลงชื่อเข้าใช้งานที่ตรงด้านนี้ไปได้เลยเนาะ อ่าแล้วกดลงชื่อใช้งานกันไป อ่าแล้วก็พอเราได้กดลงชื่อใช้งานกันมาแล้วหรือว่าได้สมัครสมาชิกกันมาแล้วเนาะที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะก็ได้มีหมวดหมู่บริการแล้วยอดเงินให้กับเราสามารถที่จะมาทำการในส่วนตรงด้านนี้กันได้เนาะหรือว่าสำหรับใครนะที่มียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้ที่จะมาทำการก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในส่วนตรงด้านนี้กันได้เนาะที่คำว่าเติมเงิน อ่ะแล้วก็พอเราได้กดเข้ามากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างการเติมเงินแต่หน้าต่างการเติมเงินเขาจะมีหน้าต่างแบบนี้เลยเนาะให้กับเราสามารถที่จะเติมเงินกันได้เนาะอ่ะก็ยังสามารถที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้ด้วยเนาะเพียงที่กดเข้าไปแล้วที่คำว่าช่องทาง อ่ะแล้วพอเราได้กดเข้ามากันแล้วที่ได้ส่งช่องทางเนาะในการเติมเงินเขาก็จะมีช่องทางให้กับเราสามารถที่จะเลือกช่องทางกันได้แบบนี้เนาะหากใครที่เกิดสนใจช่องทางไหนในการที่จะเติมเงินอะไรใดๆก็สามารถที่จะกดเข้ามาเอาเลือกช่องทางการเติมเงินกันได้เลยเนาะ อ่ะแล้วพอส่วนไหนใครเนาะที่ว่าเติมเงินกันไม่ได้แล้วหรือว่ามียอดเงินจะอยู่แล้วในส่วนเว็บไซต์ก็ให้สามารถที่จะกดกลับมาที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์กันได้เลยเนาะ อ่ะแล้วพอเราได้กดกลับมากันแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราอันนี้เราก็มาระบริการที่เราต้องการทำการกันได้เลยเนาะก่อนอื่นเลยก็ให้เราได้กดกลับไปก่อนเลยที่หมวดหมู่เพิ่มเลือกกันเนาะอ่าเมื่อกี้เราทำการมาการเพิ่มยอดวิวคลิปเรียวเราก็เลื่อนหาดูเนาะเพิ่มยอดวิวคลิปเรียว ไอ จี เนาะ อ่าก็อยู่ตรงนี้เลยเรากดกันไปอ่าพอเลือกกันมาได้ที่หมวดหมู่แบบนี้ก็เลือกบริการบริการก็จะมีแบบนี้เราก็จะเลือกประเด็นแรกเลยแล้วกันก็กดกันไปอ่าและพอเลือกกันไม่ได้ทั้งหมดหมู่บริการแบบนี้ทีนี้ให้เราจะกดกลับมาที่คลิปเรียว ไอ จี ของเราเนาะเราก็จะได้เป็นคลิปนี้เราเลือกกันแล้วก็กดมาแล้วคัดลอกลิงก์ อ่ะแล้วก็พอได้ลิงก์คลิปเรียว ไอ จี เราทำมาแล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวางพอวางลิงก์ก็ได้แบบนี้แล้วให้ใส่จำนวนด้วยกันจะเพิ่มไปได้เลย อ่ะแล้วถ้าพอได้ใส่ทางลิงก์ก็จำนวนได้แบบนี้เราก็สั่งซื้อได้เลยเนาะ อ่ะและพอได้ใส่ทางลิงก์ก็เออพอเราได้สั่งซื้อไปแล้วแบบนี้ค่ะสั่งซื้อของเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้กับเราได้ดูกันได้แบบนี้เลยเนาะและแถมในการสั่งซื้อของเราไปสามารถที่จะกดเข้ามาดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันได้ด้วยเนาะเผื่อใครที่อยากจะดูยอดออเดอร์ว่าเป็นยังไงหรือว่าหลังจากการได้สั่งซื้อกันไปว่าเป็นยังไงเนาะก็สามารถที่จะกดเข้ามาดูที่ตรงนี้กันได้เนาะอ่าพอได้กดเข้ามากันแล้วเขาก็จะมีการแจ้งบอกยอดออเดอร์สถานยอดออเดอร์สถานะให้กับเราได้สามารถที่จะดูกันได้เป็นแบบนี้เลยเนาะก็อย่างเราได้ได้ทำการไปเมื่อกี้สักครู่เขาก็แจ้งบอกมาว่าเราดำเนินการแบบนี้ด้วยเนาะเพียงแต่นี้ก็เราได้รอกันไปก่อนได้เลยสักครู่น้องพิจารณาเนาะหรือว่าผู้สำหรับใครเราจะได้เข้ามาใช้งานกันแล้วเนาะแล้วเกิดสนใจที่อยากจะเข้ามาใช้งานเว็บไซต์เป็นการเสริมเพิ่มเติมอยากจะรู้หมวดหมู่บริการในการฆ่าเวลาเราในระหว่างที่สั่งซื้อกันไปแล้วและอยากจะรอออเดอร์เป็นการฆ่าเวลาเราในเว็บไซต์แล้วก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในส่วนหน้าต่างตรงนี้กันได้เนาะที่เขาบริการทั้งหมดเนาะพี่ได้กดเข้ามากันแล้วที่บริการทั้งหมดในส่วนหน้าต่างตรงนี้เขาก็ได้เป็นหน้าต่างแบบนี้เลยเนาะกดเข้ามากันแล้วเขาจะมีหมวดหมู่บริการและทั้งหมดของเว็บไซต์ที่เขาจะรวม อ่ามาหมดให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาดูกันได้เป็นแบบนี้เลยเนาะหรือว่าใครนะที่สนใจจะดูรายละเอียดอะไรยังไงเป็นการเพิ่มเติมภาพเราหรือว่าเผื่อในอนาคตจะเตรียมมากลับทำงานก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่จะดูในส่วนตรงนี้กันได้เนาะอ่ะหรือว่าใครที่ได้เข้ามาใช้งานหรือทำการอะไรต่างๆในเว็บไซต์เกิดมีปัญหาหรือขัดข้องหรือว่ายังไง ก็สามารถที่จะกดเข้ามากันได้ที่ในส่วนของตัวเนาะเพียงแค่กดเข้ามากันแล้วที่ในส่วนของตัวแล้วก็เป็นหัวข้อเว็บความเราตรงเสางานนี้ไปเนาะแล้วกดส่งตัวไปเพียงเท่านี้ง่ายๆก็จะเป็นการแจ้งปัญหาให้กับแอดมินกันได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าเผื่อใครนะที่ได้อ่าเข้ามาใช้งานกันแล้วไม่ได้มีปัญหาในขัดข้องหรือว่ายังไงเลยได้เข้ามาใช้งานกันแล้วรู้สึกเกิดสนใจที่อยากจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เขาใช้งานเว็บไซต์ดูเนาะก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในส่วนตรงนี้กันได้เนาะที่คำมาแนะนำเพื่อน อ่ะพอเราได้กดเข้ามากันแล้วที่การแนะนำเพื่อนเนาะทีนี้กดเข้ามาที่ตรงหน้าต่างตรงนี้แล้วก็มากดเขารอลิงก์ที่ตรงนี้ไปเนาะแล้วไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักแล้วก็ให้เพื่อนหรือคนรู้จักเราเขาได้เข้ามาในลิงก์เว็บไซต์เนาะเพียงเท่านี้ง่ายๆเนาะก็เลยเป็นการแนะนำเพื่อนกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วเนาะเผื่อใครสนใจจะให้เพื่อนหรือคนรู้จักเข้าไปใช้งานเว็บไซต์ตามก็เข้ามาที่ตรงนี้กันได้เลย อ่ะแล้วก็เพื่อไม่เสียเวลาแล้วกันด้วยเดี๋ยวลองจะพากลับมาดูเนาะที่ยอดวิวคลิปเรียวกับเรากันก่อนว่าเพิ่มขึ้นหรือยังเนาะหลังจากการได้ทำการไปเนาะ เออเหมือนยอดนี้อยู่ที่สองอยู่เลยเดี๋ยวลองนี้หน้าจอกันดูเนาะเพื่อความมั่นใจว่าเพิ่มขึ้นหรือยังหรือว่าเป็นไงเนาะ อ่ะยอดก็อาจจะยังไม่ขึ้นทันทีแบบนี้จริงๆเราก็ไม่ต้องใจร้อนกันไปนะปกติเวลาเขาจะทำการอะไรเขาต้องมีว่าเฉลี่ยอยู่แล้วเนาะก็อย่างที่เราได้ดูกันไปเมื่อกี้เขาก็แจ้งบอกเราอยู่แล้วว่าเราดำเนินการอยู่เราก็ต้องรอไปก่อนสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนเนาะเดี๋ยวทางนี้ก็จะรอเหมือนกันแต่เพื่อไม่เสียเวลาของคนดูเลยแต่ตัดภาพไว้ตอนที่เรานั่งรอจนยอดขึ้นเยอะแล้วเราขึ้นเสร็จเลยก็แล้วกันเนาะ เอาละเราก็กลับกันมาแบบเมื่อกี้เนาะที่เราทำการส่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดวิวของคลิปเรียวไอจีเราเขาก็ได้เพิ่มขึ้นมาหากันมาเทียบแล้วแบบนี้แล้วเนาะอ่ะแล้วเพิ่มขึ้นมาจนเสร็จเป็นแบบนี้เลยเนาะแล้วแถมขั้นตอนก็ยังง่ายๆแบบนี้ด้วยแล้วสามขั้นตอนในการทำเนาะเผื่อใครได้ได้ดูกันไปแล้วแล้วเกิดสนใจที่อยากจะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำการเราก็สามารถที่จะกดเข้ามาทำการหรือเข้ามาใช้งานก็ได้แบบไปง่ายกันได้เลยเนาะของเว็บไซต์เนาะแต่จะแปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ใครสนใจก็กดเข้ามาก็ได้เลยกับเว็บไซต์เนาะแล้วเผื่อใครได้เข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำการอะไรต่างๆแล้วเกิดมีปัญหาอะไรขัดข้องหรือว่ายังไงก็สามารถที่จะไปแจ้งปัญหาแก่แอดมินในส่วนของในการตั๋วที่เราได้ส่งกันไปได้เนาะอ่ะก็ในคลิปวิดีโอในวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วด้วยเนาะเผื่อว่าใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วเนาะไม่ได้มีปัญหาเลยขัดข้องหรือว่ายังไงเลยแล้วดูคลิปวิดีโอถึงตอนนี้ก็ต้องขอบคุณกันด้วยที่รับชมเนาะหรือหากว่าวันนี้พูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดกันไปก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะกับการใดที่พูดผิดไปในคลิปวิดีโอวันนี้เนาะแต่ในคลิปวิดีโอวันนี้ก็ไม่เป็นไรมากแล้วก็ต้องขอบคุณกันด้วยที่รับชมเนาะในวันนี้เนาะก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณนะ